อยากเป็นแสงสว่าง อยากเป็นโค้ชต้องเริ่มต้นยังไง สวัสดีค่ะโค้ชพราวค่ะ มีนักเรียนหลายท่านเลยที่ถามพราวเข้ามานะคะว่า อยากเป็นแสงสว่างต้องเริ่มต้นยังไง หรือว่าอยากเป็นโค้ชต้องเริ่มต้นยังไง เพราะรู้สึกว่าตอนที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าได้ช่วยเหลือผู้คนได้ช่วยเหลือเพื่อนๆเนี่ย เรารู้สึกมีความสุขมากเลย ตอนที่เขามีทางออกหรือว่าเราสามารถทำให้เขามีความสุขขึ้น แน่นอนค่ะว่าตอนที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่น แล้วทำให้เขามีทางออก หรือทำให้เขาได้ค้นพบความสุข เราจึงเกิดความรู้สึกสุขจากภายในขึ้นมา เลยทำให้เราอยากที่จะเป็นแสงสว่าง และก็มีหลายท่านเลยที่เข้ามาปรึกษาพราวนะคะ บอกว่าเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น และทุกครั้งที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมีความสุขมาก และสิ่งหนึ่งที่ช่วยเหลือเป็นประจำเลยก็คือเรื่องเงิน แม้กระทั่งบางครั้งที่เราไม่มีเงินเลย แต่เราก็จะพยายามหาเพื่อที่จะช่วยเหลือเขา พราวเองก็เคยเป็นเหมือนกัน พราวเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นมาก ทุกครั้งที่ใครต้องการความช่วยเหลืออะไร เขาจะนึกถึงพราวเป็นคนแรก มีหลายครั้งที่เพื่อนเข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องเงิน และแม้กระทั่งตอนที่เราไม่มีเงิน เราก็ไปกู้เงินมาให้เขายืม พอเกิดปัญหาขึ้น เราก็โทษสิ่งรอบข้าง ถ้าถามว่าการเป็นแสงสว่างเริ่มต้นจากตรงไหน เริ่มต้นที่ตัวเราค่ะ ลองกลับมาถามตัวเองดูว่าวันนี้ตัวเราเป็นแสงสว่างให้กับตัวเราแล้วหรือยัง เราชอบช่วยเหลือคนอื่น เราชอบช่วยเหลือผู้คน ช่วยแล้วเรามีความสุข แล้วตัวเราเองล่ะ เราช่วยเหลือตัวเราเองได้ดีพอหรือยัง แล้วทุกครั้งที่เราเป็นแสงสว่าง ทุกครั้งที่เราได้ช่วยเหลือผู้คน เราทุกข์แค่ไหน เรามีความสุขแค่ไหน ฉะนั้นต้องกลับมาที่แสงสว่างดวงแรกก็คือตัวเรา แต่เมื่อไหร่ที่แสงสว่างดวงแรกยังมืดมิด เราจะไปจุดประกายให้ใครได้ สุดท้ายก็พากันเดินท่ามกลางความมืดมิด ลองกลับมาจุดแสงสว่างให้กับตัวเราให้สว่างให้เปล่งประกาย จุดแสงสว่างให้ตัวเองด้วยการฝึกฝน ด้วยการเรียนรู้ ด้วยการลงมือทำอย่างเข้าใจอย่างลึกซึ้งในชีวิตของตัวเอง เพราะถ้าเมื่อไหร่ชีวิตของเราเปล่งประกายขึ้น ผู้คนก็จะมองเห็นแสงสว่างดวงนั้น และเราเองก็สามารถบอกกับผู้คนได้ว่าทำยังไงถึงจะจุดแสงสว่างให้กับตัวเองได้ วันนั้นเราจะถ่ายทอดให้กับผู้คนได้ว่าทำยังไงเราถึงจุดแสงสว่างให้กับตัวเองได้สว่างไสว แล้วไม่ว่าเราจะทำอาชีพไหนบนโลกใบนี้ เราก็สามารถเป็นแสงสว่างได้เป็นโค้ชได้ วันนี้เราถนัดอะไร วันนี้เรารักอะไร วันนี้เราทำอะไร ทำให้อย่างลึกซึ้ง ทำให้อย่างเต็มที่ ทำให้อย่างกระจ่างแจ้ง ทำให้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ ในเรื่องนั้นๆ ในสาขาอาชีพนั้น แล้วเราก็นำความรู้ที่เรามีไปถ่ายทอดให้กับผู้คน เนี่ยแหละคุณก็เป็นแสงสว่างแล้ว จากจุดเริ่มต้นของพราวในวันนั้นที่พราวมองหาอาชีพอาชีพหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือผู้คนได้ ตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่าโค้ชคืออะไร ตอนนั้นพราวไม่รู้เลยว่าแสงสว่างเป็นยังไง แสงสว่างคืออะไร เราก็แค่อยากหาอาชีพที่สร้างรายได้และช่วยเหลือผู้คน จนวันหนึ่งที่พราวได้มารู้จักในเรื่องของการโค้ช พอเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศเขารับการโค้ชผ่านทางออนไลน์ แล้วเขาก็มาเล่าให้พราวฟัง ตอนนั้นพราวก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่วันหนึ่งทำให้พราวได้เข้าร่วมงานสัมมนาของการโค้ช แล้วก็ทำให้พราวตัดสินใจเข้ารับการโค้ชส่วนตัว มันทำให้พราวได้รู้ทันทีว่าการโค้ชนี่แหละคือสิ่งที่พราวกำลังตามหา และพราวก็ตัดสินใจเรียนตั้งแต่วันนั้น เรียนทั้งๆที่ไม่รู้ว่าการโค้ชคืออะไร แต่เรารู้ผลลัพธ์ของการโค้ช แล้วพราวก็เรียนฝึกฝนตัวเอง แล้วพราวก็ตั้งใจเรียนสั่งสมประสบการณ์ของการโค้ชผ่านไป 5-6 ปีจนมาถึงวันนี้ เพื่อนที่เดินทางมาด้วยกันบางท่านก็ไปทำอาชีพที่เขารัก ไปทำอาชีพที่เขาใฝ่ฝัน และเขาก็นำการโค้ชไปใช้กับอาชีพของเขา ฉะนั้นวันนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพไหน เราก็เป็นแสงสว่างได้ ขอให้รักในอาชีพของเราทำอย่างเต็มที่ ทำด้วยความเข้าใจ ทำด้วยความรัก จนเกิดเป็นความเชี่ยวชาญและความชำนาญ และสิ่งนั้นแหละที่เราสามารถนำมาถ่ายทอดให้กับผู้คน เราก็จะกลายเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนได้ ขอให้ทุกท่านจุดประกายแสงสว่างดวงแรกให้สว่างไสวและงดงาม และนำแสงสว่างดวงนั้นไปนำทางผู้คน ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ